อันนี้เรากำลังจะไปที่เขาคลังนอก ศรีเทพนะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั้น ส่วนที่เป็นส่วนสำคัญ ก็ จะมีเขาคลังในอยู่ แต่วันนี้เราจะไม่ไปที่เขาคลังใน จะมาที่เขาคลังนอก เขาว่าสวยงามมากนะ ลักษณะนี่งามน้องๆน้องๆบรมพุทโธที่อินโดนีเซียเลย แต่เล็กกว่าทำจากปูนนะที่อินโดนีเซียนั้นทำจากหินภูเขาไฟ มันก็เลยทนทานอยู่ได้นานเป็นพันปี แต่ที่เขาคลังนอกนั้นทำจากดิน ต่อมาก็ทรุดโทรม ทางกรมศิลป์ก็มาขุด มาขุดตกแต่งก็เห็นร่องรอยความยิ่งใหญ่ของเขาคลังนอก วันนี้เราจะมาดูเขาคลังนอกกัน ว่าเป็นอย่างไรสมคำเล่าลือไหม นี่คือทางมา มาเส้นทางเดียวกันกับที่จะไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแหละแต่ก่อนจะถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะมีป้ายบอก ทางมาก็ลำบากนี่แหละเป็นลูกรัง